สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ครับ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ครับ ไปชมพร้อมๆกันเลย Samsung Galaxy Core Prime ครับ พร้อมสโลแกนกล้องหน้าชัดกว่าถึง หก เท่าครับ ยิ่งใกล้งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบห้า นะครับ โดยในงานจะต้องมีมือถือลดราคาและมือถือรุ่นใหม่ออกมาอย่างแน่นอนครับ และหนึ่งในนั้นก็คือ Samsung Galaxy Core Prime โดยสโลแกนหลักครับ ก็คือกล้องหน้าชัดกว่าถึง หก เท่าครับ แต่จากหมายเหตุแล้วเนี่ยครับ ก็คือถ้าเทียบกับกล้องที่เป็น วี จี เอ หรือว่า ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นกล้องหน้าของ Samsung Galaxy Core Prime ครับ จะมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล โดยในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบห้า คงจะได้เห็นกันอย่างแน่นอนครับ อาจจะไม่มีการลดราคาแต่ก็คงมีของแถมให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กัน มาดูภาพตัวจริงเสียงจริงของ Xiaomi Mi Note กันดีกว่าครับ หลังจากที่ Xiaomi ได้เปิดตัว Xiaomi Mi Note สมาร์ทโฟนเรือธงตัวใหม่ของทางค่ายไปแล้วครับ แต่ยังไม่ได้เห็นตัวจริงสักทีนะครับ วันนี้ทีมงานจึงนำมาฝากกัน โดยเป็นภาพบางส่วนจากการแกะกล่องตัวจริงนะครับ ของทางเว็บไซต์ My Driver ครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างชัดแล้วก็มีให้ดูทุกมุมนะครับ ข่าวที่สามครับ มาดูที่ Sony Xperia Z สี่ ครับ ที่ยังไม่เปิดตัวสักทีนะครับ วันนี้เราจึงมีภาพ Concept Design มาฝากกัน ซึ่งบอกเลยว่าต่างจากรุ่นก่อนๆที่ผ่านมาในปีที่แล้วพอสมควรนะครับ เพราะคราวนี้มาพร้อมกับเส้นสายที่ดูโค้งมนขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าทาง Sony จะเปลี่ยนแนวแบบนี้จริงๆหรือไม่ครับ ส่วนทางด้านสเปคที่คาดไว้นะครับ หน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้ว แรม สาม กิกะไบต์ Snapdragon แปดหนึ่งศูนย์ ครับ กล้องหลัง ยี่สิบ ล้านพิกเซล ระบบเสียงจาก เจ บี แอล แล้วก็รอมขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ ปิดท้ายด้วย OPPO ครับ เปิดตัว OPPO U สาม นะครับ ที่นับว่าเป็นพี่ใหญ่สุดในสมาร์ทโฟนของทาง OPPO ครับ โดยจอ ไอ พี เอส ขนาด ห้าจุดเก้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี ครับ แถมภายในยังจัดเต็มด้วยขุมพลังประมวลผลจาก หกสิบสี่ บิต MediaTek เอ็ม ที หกเจ็ดห้าสอง ที่เป็น Octa Core ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แรมก็จัดให้มา สอง กิกะไบต์ รอม สิบหก กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี card นะครับ แบตเตอรี่ขนาด สามพัน มิลลิแอมป์ กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านี่ ห้า ล้านพิกเซลครับ นอกจากนี้ OPPO U สาม ยังรองรับระบบ สอง ซิมอีกด้วยครับ โดยในตอนนี้ครับ OPPO U สาม มีวางจำหน่ายแค่ในจีนเท่านั้นครับ ราคาตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวทั้งหมดประจำสัปดาห์ครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ